สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมต้นอะโวคาโด a ศูนย์ สาม สี่ ที่ผมปลูกไว้ครับ ผมปลูกต้นคู่ครับ ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ ต้นนี้เริ่มแตกยอดแล้วครับ ผมปลูกลงดินได้สิบห้าวันครับ เริ่มมีการแตกยอดแล้วครับ ครับต้นนี้ก็ใกล้แตกแยกแตกยอดแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับครับ ที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ